อรุณสวัสดิ์ยามเช้าจ้าทุกคน พี่นุชจะมาทาครีมกันแดดให้ดูนะคะ นานๆก็มาทาให้ดูทีนึง เพราะว่า จะได้ให้ทุกคนดูว่าแม่ค้าเนี่ยใช้เองด้วยนะจ๊ะแต่ก่อนอื่นขอทานคอลลาเจนก่อนนะ พี่นุชเนี่ย มีปัญหาเกี่ยวกับใช้ข้อเกี่ยวกับข้อมือ เพราะว่าพี่นุชเนี่ยใช้มือเยอะทำงานโทรศัพท์ทำงานคอมทำงาน กดสิวลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับข้อ ต้องขัดหน้านวดหน้าให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยใช้มือค่อนข้างเยอะ แล้วก็คือเกร็งมือค่อนข้างเยอะก็ จะมีปัญหาเกี่ยวกับปวดข้อมือข้อนิ้วอย่างเงี้ยนะคะ ก็คอลลาเจนตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะทีเดียว มาทากันแดดของเรา อ้าวว่าจะทาให้ดูครึ่งหนึ่ง <laughs> ไม่เป็นไร หน้าผากทาเต็มไปก่อน เดี๋ยวอีกด้านหนึ่งจะทาให้ดูครึ่งหนึ่งนะคะ ทาแบ่งครึ่งหน้า จะได้เห็นความแตกต่างระหว่าง ครึ่งหน้าที่ทาแล้วกับครึ่งหน้าที่ยังไม่ได้ทานะคะ แม่พี่นุชแตะออกมานิดเดียว นี่ หน้าผากอย่าไปดูนะ หน้าผากพี่นุชทาเต็มไปแล้ว <laughs> นี่ให้ดูระหว่างตรงนี้กับตรงนี้นะคะ ระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทา ฝั่งนี้ทาแล้วเห็นไหมคะ ความเนียน ความสว่างกระจ่างใสของผิวนะคะ จะมีขึ้นมา 1 ระดับนะ และยิ่งเราทิ้งไว้สักประมาณ 5 นาทีนะคะ เขาจะเซ็ตตัวเข้ากับผิวเราเลยนะคะ ไม่วอก ไม่เทา ไม่ลอย ระหว่างวันแน่นอนนะคะ ตัวนี้ปริมาณ 20 กรัม ราคาแค่ 100 บาทนะคะ ลูกค้า 90% ที่ใช้แล้วชอบนะจ๊ะ แตะออกมานิดเดียวนะ ก็ใช้ได้ทั่วหน้าเลยนะคะ เกลี่ยทาได้ทั่วหน้าเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย กระปุกหนึ่งใช้ได้เกิน 2 เดือนแน่นอนนะจ๊ะ เมื่อหน้าขาวแล้วอย่าลืมคอด้วยนะ เนี่ยเรียบร้อยนะคะ สำหรับครีมกันแดดไข่มุกผสมบัวหิมะ เนื้อซีซีบางเบานะคะ ระหว่างวันไม่ไหลไม่เยิ้มไม่เป็นคราบนะ แล้วก็แนะนำว่าไม่ต้องใช้เยอะ ไม่ต้องทาเยอะนะคะ ยิ่งทาเยอะ มันจะอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยมันวอกแล้วก็เปลืองด้วยนะคะ ทาแค่เนี่ยค่ะ ที่พี่นุชทำให้ดูนะคะ แค่นี้ก็สว่างกระจ่างใสแล้ว 100 บาทนะคะ ใช้ได้ 2 เดือนเลย ไปแล้วจ้า